ลือหนัก Selena Gomez ซุ่มเดต Zayn Malik หลังมีคนเห็นทั้งคู่จูบกัน Harry Styles Move On เริ่มเดทสาวใหม่ Emily Ratajkowski Lady Gaga กับลุค Harley Quinn จากภาพยนตร์เรื่อง Joker ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ เรามาเริ่มต้นกับข่าวของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับลือหนัก Selena Gomez ซุ่มเดทกับ Zayn Malik หลังมีคนเห็นทั้งคู่จูบกัน เมื่อเร็วๆนี้มีคนเห็น Selena Gomez กับ Zayn Malik ในคืนออกเดทสุดโรแมนติกในร้านหรูของเหล่าคนดังในนิวยอร์กครับทำให้เกิดข่าวลือว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ โดยก่อนหน้านี้ Selena Gomez มีข่าวว่าเธอกำลังเดทกับดรูแท็กการ์ดแห่งวง The Chainsmokers แต่ตัวของ Selena Gomez ก็ได้ออกมาปฏิเสธครับว่าทั้งสองคนเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นครับ ประเด็นข่าวการเดทของ Selena Gomez กับ Zayn Malik เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อพนักงานต้อนรับของร้านที่ทั้งคู่ไปใช้เวลาร่วมกันเนี่ย ที่ชื่อว่าคาริซากาเซียได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok ว่าเธอเห็นนักร้องดังทั้งสองคนกำลังแสดงความใกล้ชิดกันตลอดอาหารมื้อค่ำครับคาริซากาเซียบอกว่าช่วงหนึ่งทั้งคู่มีการประกบริมฝีปากกันแสดงความโรแมนติกระหว่างทานอาหารค่ำด้วยกันในค่ำคืนวันพฤหัสเลยครับและมีการระบุรายละเอียดครับว่าแม้ทั้งคู่จะอยู่ท่ามกลางร้านอาหารที่ค่อนข้างจะพลุกพล่านแต่ทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างสายตาของแขกคนอื่นๆครับตามข่าวรายงานว่ามีคนเห็นทั้งสองคนจูบกันระหว่างร่วมโต๊ะอาหารหลายครั้งเลยทีเดียวครับถึงตอนนี้นะครับ Selena Gomez กับ Zayn Malik ก็ยังไม่ได้มีการออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นแต่แฟนๆเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ครับ ซึ่งหนึ่งในคนที่ออกมาให้ข่าวถึงเรื่องนี้ก็คือ Gigi Hadid ครับอดีตภรรยาของ Zayn Malik นั่นเองครับโดยข่าวระบุว่า Gigi Hadid พูดกับคนใกล้ชิดว่าเธอไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้า Zayn Malik จะมีความรักครั้งใหม่เพราะรู้ดีว่าตัวเองกับ Zayn Malik นั้นยังเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวของทั้งคู่ครับและ Gigi Hadid ก็แฮปปี้เสมอไม่ว่า Zayn Malik จะเลือกใคร อีกประเด็นดราม่าในชีวิตของ Selena Gomez นะครับที่ทำท่าว่าจะยุติสักทีก็คงจะเป็นปัญหาดราม่าของตัว Selena Gomez และ Hailey Bieber ครับที่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนๆพยายามจะจุดประเด็นดราม่าระหว่างทั้งสองคนรวมไปถึงคาร์ลีเจนเนอร์ด้วยครับเพราะล่าสุด Selena Gomez ออกตัวปกป้อง Hailey Bieber ท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องความบาดหมางระหว่างทั้งคู่ครับโดย Selena Gomez ขอให้แฟนๆของเธอยุติการกระทำอันแสนโหดร้ายนี้ต่อ Hailey Bieber สักทีครับ Selena Gomez บอกว่า Hailey Bieber ส่งข้อความมาหาเธอโดยตรงว่าถูกตามบูลลี่อย่างหนักจนถึงขั้นถูกขู่ฆ่าเลยก็มีครับที่ผ่านมานะครับต่างฝ่ายต่างพยายามไม่พูดอะไรครับเพราะไม่อยากจะตีประเด็นให้มันใหญ่โตอะไรแต่พักหลังๆเนี่ยพฤติกรรมของเหล่ากองเชียร์เริ่มข้ามเส้นไปเรื่อยๆครับ Selena Gomez บอกว่าไม่ควรมีใคร ควรจะต้องพบกับความเกลียดชังหรือการบูลลี่กันในลักษณะดังกล่าวและอยากให้ทุกคนยุติลงจริงๆสักทีนอกจากนั้นแล้วนะครับ Selena Gomez และ Hailey Bieber ยังกลับมา follow กันบน Instagram อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ทั้งคู่กด unfollow กันไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ครับ Harry Styles Move On เริ่มเดทสาวใหม่ Emily Ratajkowski มาถึงเรื่องราวความรักของอีกหนึ่งหนุ่มจาก One Direction นะครับหลังเลิกลากับโอลิเวีย ไวลด์ได้ไม่นานนะครับล่าสุด Harry Styles มีข่าวความรักครั้งใหม่แล้วครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีคนเห็น Harry Styles กับนางแบบสาวสุดฮอต Emily Ratajkowski แสดงความสนิทสนมกันถึงขั้นมีการจูบปากกันครับขณะที่อยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นจนทำให้เกิดข่าวความรักครั้งใหม่ของ Harry Styles ขึ้นมาทันทีครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมาญี่ปุ่นเพื่อเล่นคอนเสิร์ต Love on Tour ครับแล้วก็มีคนเห็นเขากับนางแบบสาวคนนี้มาหลายครั้งแล้วจนหลายคนเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะกำลังสานสัมพันธ์กันอยู่จริงๆครับ ดูเหมือนว่า Harry Styles จะ move on ได้อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากความสัมพันธ์ของเขากับโอลิเวีย ไวลด์สิ้นสุดลงเมื่อปลายปีที่แล้วครับ Harry Styles กับโอลิเวีย ไวลด์ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันประมาณ สอง ปีก่อนที่จะขอยุติความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนครับเพราะตัวของฝ่ายชายยุ่งแบบสุดๆต้องเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตทั่วโลกครับทางฝ่ายของโอลิเวีย ไวลด์เองก็กำลังอยู่ในช่วงฟ้องหย่าและต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของการเลี้ยงดูลูกกับอดีตสามีครับหลายสื่อพูดตรงกันนะครับว่าทั้งสองคนเลิกลากันด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ยังมองหน้ากันติดยังคงสถานะความเป็นเพื่อนเอาไว้ครับในทางกลับกัน Emily Ratajkowski ก็ไม่ใช่หน้าใหม่สำหรับข่าวทำนองนี้ครับตัวเธอเองเนี่ยเคยมีข่าวมาแล้วกับทั้งอีริกอังเดรรวมไปถึงดาวตลกสุดฮอตอย่างพีทเดวิสันครับ Emily Ratajkowski นะครับเป็นคนเปิดใจพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆแบบไม่มีปิดบังครับโดยถึงตอนนี้ตัวแทนของทั้ง Harry Styles และฝ่ายหญิงยังไม่ได้มีการออกมายืนยันหรือว่าปฏิเสธแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคบหากันจริงๆแล้วก็ตามพฤติกรรมของทั้งคู่คงจะไม่มีการทำกันแบบหลบๆซ่อนๆอย่างแน่นอนครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีแฟนๆของ Harry Styles ไปขุดวิดีโอที่ Harry Styles เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อ แปด ปีที่แล้วครับว่าใครคือดาราที่ตัวเองแอบชอบซึ่ง Harry Styles ก็ตอบว่าเป็น Emily Ratajkowski นั่นเองครับ Lady Gaga กับลุค Harley Quinn จากภาพยนตร์เรื่อง Joker มีภาพของ Lady Gaga สวมบทบาทเป็น Harley Quinn หลุดออกมาให้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับจากกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Joker ที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ที่นิวยอร์กครับ Lady Gaga ถูกถ่ายภาพในฉากที่กำลังถ่ายทำที่ศาลากลางของแมนฮัตตันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie a Deux ของท็อดฟิลิปครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่แฟนๆได้เห็นการรับบทเป็น Harley Quinn ของ Lady Gaga แบบชัดๆสักทีครับโดยในภาพดังกล่าวนะครับ Lady Gaga สวมเสื้อเบลเซอร์ผ้าควิลสีแดงเลือดนกพร้อมแขนผ้าทูทับเสื้อรัดตัวลายเพชรสีขาวดำคู่กับกระโปรงสั้นสีดำและถุงน่องสีดำเนื้อบางลายเพชรครับโดยเจ้าของรางวัลแกรมมี่อวอร์ดสิบสามรางวัลเนี่ยยังถูกรายล้อมไปด้วยนักแสดงประกอบอีกหลายร้อยชีวิตครับขณะที่เธอถ่ายทำฉากต่างๆบนบันไดศาลากลางนะครับยังมีภาพที่ Lady Gaga ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้ประท้วงขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองก็อตแทมพาเธอเข้าไปในอาคารครับโดยผู้ประท้วงถือป้ายที่มีข้อความว่า Free Joker Joker แต่งงานกับฉันและความยุติธรรมสำหรับ Joker ในขณะที่อีกฉากหนึ่งนะครับตัวละคร Harley Quinn ของ Lady Gaga หันกลับไปมองฝูงชนและชูกำปั้นขึ้นก่อนที่เธอจะถูกเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบเต็มยศพาเข้าไปในตัวอาคารครับ Joker Folie a Deux เป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Joker ของท็อดด์ฟิลิปในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของวายร้ายสุดคลาสสิกจาก ดี ซี Comics ครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Joker ภาคแรกนะครับ กลายเป็นหนังเรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลครับ โดยวาควินฟินิกซ์ได้รางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากการรับบทเป็นนักแสดงตลกที่ล้มเหลวจนกลายเป็นอาชญากรผู้ทำลายล้างครับ แน่นอนว่าหนังภาคสอง Joker Folie a Deux น่าจะมากันแบบจัดเต็มเป็นสองเท่าครับ เพราะได้ Lady Gaga มารับบทเป็น Harley Quinn ตัวละครที่ว่ากันว่าเป็น Joker ฝ่ายหญิงครับ โดยโปรเจกต์นี้นะครับถูกพูดถึงมาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วครับเมื่อท็อดด์ฟิลิปยืนยันว่าภาคต่อของ Joker กำลังถูกพัฒนาโดยณช่วงเวลานั้นนะครับท็อดด์ฟิลิปมีการแชร์ภาพสคริปต์ที่เขียนโดยเขาและผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Joker อย่างสกอตต์ซิลเวอร์ในภาพที่วาควินฟินิกกำลังอ่านบทภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวอยู่ครับและพิเศษที่สุดก็คือหลังจากนั้นมีการประกาศครับว่า Lady Gaga จะมารับบทเป็น Harley Quinn ตัวละครวายร้ายฝ่ายหญิงแห่งยุคครับ Lady Gaga แทบจะเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้นะครับ เธอทั้งได้รับบทนำใน House of Gucci ของ Ridley Scott ที่มีดาราดังร่วมแสดงอยู่ในเรื่องมากมายครับ ในขณะเดียวกัน Lady Gaga ก็เคยได้รางวัลลูกโลกทองคำจากการแสดงในทีวีซีรีส์ American Horror Stories Hotel และได้รับการเสนอเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก A Star Is Born ในปี สองพันสิบแปด ครับ โดยถ้าพูดถึงบท Harley Quinn นะครับแฟนๆอาจจะคุ้นเคยกับตัวละครที่รับบทโดยมาโก้ร็อบบี้นะครับแต่ตัวของมาโก้ร็อบบี้เองก็เชื่อว่า Lady Gaga จะรับบทนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie a Deux จะเข้าฉายในอเมริกาในวันที่ สี่ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยังไงแฟนๆของ Lady Gaga ก็เตรียมรับชมการแสดงเรื่องใหม่ของเธอในปีหน้าได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ